รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ข้าพเจ้า นางรุ่งระพี คะชนา ครูชำนาญการโรงเรียนวัดชากหมาก หน้าที่ต่างๆในสถานศึกษา หนึ่ง หัวหน้าช่วงชั้นประถมวัย สอง วิชาการช่วงชั้นประถมวัย สาม เจ้าหน้าที่บัญชี สี่ ครูประจำชั้นอนุบาลสอง และครูที่ปรึกษายุวเกษตรกร ห้า เจ้าหน้าที่สหกรณ์ร้านค้า โครงการที่รับผิดชอบ โครงการอนุบาลพบพระธรรม โครงการทัศนศึกษาสู่โลกกว้าง โครงการยุวเกษตรน้อย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กมีทักษะชีวิตที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และสอดคล้องกับแผนการจัดประสบการณ์ในแต่ละหน่วย มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ให้เด็กปฐมวัยได้รับความรู้จากการใช้สื่อที่หลากหลาย สื่ออิเล็กทรอนิกส์ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการผ่านเกณฑ์การประเมินตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาพัฒนา ส่งเสริม และแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ศึกษาวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย จัดประสบการณ์ในการเรียนรู้ อบรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการ และร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อีกทั้งปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้มีความรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด และมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมายร้อยละเจ็ดสิบ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้มีช่องทางการติดต่อสื่อสาร ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน นำผลการพัฒนาตนเองและการพัฒนาในวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการแก้ไขปัญหาในด้านการเรียน มีพัฒนาการที่ดีทั้งสี่ด้าน เด็กร้อยละเจ็ดสิบมีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมกับวัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่มีไปเผยแพร่ โดยเป็นวิทยากร การจัดทำสื่อการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลพลา ส่วนที่สอง ประเด็นท้าทาย ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การจัดการเรียนการสอนในระบบเป็นไปได้ยาก การเรียนการสอนจึงปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ โดยให้เด็กปฐมวัยเรียนแบบ on hand และส่งคลิปการสอนตามหน่วยการเรียนรู้เสริมประสบการณ์ ข้อจำกัดการใช้สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ของแต่ละครอบครัวแตกต่างกัน ตามสภาพครอบครัว บางครั้งไม่ได้ใส่ใจที่จะเข้าไปเรียนรู้ในคลิปการสอนที่ส่งไปให้ จากเหตุผลข้างต้นข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาการเรียนออนไลน์ของเด็ก ให้เข้าเรียนหรือเปิดคลิปการสอนต่างๆที่ครูส่งไปให้ ข้าพเจ้าปรับเปลี่ยนคลิปการสอนโดยนำคำสั่งในการทำแบบฝึกหัดไว้ที่ท้ายคลิปการสอน เพื่อให้เด็กได้เข้าดูคลิปการสอนทุกครั้งที่ครูส่งไปให้ และจัดทำเกมการศึกษาในรูปแบบเกมออนไลน์ เพื่อดึงดูดความสนใจให้เด็กปฐมวัยได้เข้าไปเรียนรู้ ฝึกทักษะ การสังเกต จดจำ การคิดวิเคราะห์ ในเกมการศึกษาที่ครูจัดทำให้ โดยใช้โปรแกรม WordWall และใช้ Google Form ในการสำรวจความสนใจและการทำเกมการศึกษาให้กับนักเรียนในชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ทำการวิจัย การพัฒนาทักษะพื้นฐานภาษาอังกฤษ จดจำพยัญชนะ A ถึง Z ด้วยสื่อเกมการศึกษาออนไลน์ สำหรับชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง โรงเรียนวัดชากหมาก โดยมีการทำ Pre-test คือการทดสอบเด็กก่อนทำการวิจัย และมีการบันทึกหลังสอนตามบันทึกการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในช่วงระยะเวลาที่ข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน หลังจากเมื่อ Pre-test เสร็จ ข้าพเจ้าจะจัดกิจกรรมเกมการศึกษา โดยใช้คลิปการสอน คลิปเกมการศึกษาในรูปของ Word Wall และ Google Form เพื่อให้เด็กๆได้เข้าไปศึกษา เรียนรู้ ฝึกทักษะ การคิด การจดจำ พยัญชนะ A ถึง Z จากรูปภาพและพยัญชนะตัวอักษร เพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้ในช่วงระยะเวลาเดือนธันวา และมกราคม ข้าพเจ้าจะเข้าไปตรวจสอบใน Google Form เพื่อดูว่ามีเด็กเข้าไปเรียนรู้และเล่นเกมการศึกษากี่คนโดยการจดสถิติ จากนั้นเมื่อเด็กๆทำการเล่นเกมครบแล้ว ข้าพเจ้าจะนัดเด็กๆเข้ามาทดสอบ Post Test เป็นรายบุคคล ผลการวิจัยพบว่าพัฒนาการทักษะพื้นฐานภาษาอังกฤษในการจดจำพยัญชนะ A ถึง Z ด้วยสื่อเกมการศึกษาออนไลน์ของนักเรียนชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง มีผลร้อยละเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามการกำหนดค่าเป้าหมายในข้อตกลงที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าขอจบรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่สอง ณ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณค่ะ